Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกุมภ์ด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมในช่วงอดีตได้ไพ่ The Hierophant 8 ดาบ 1 ไม้ 2 ไม้ และก็ต่อมาด้วย 5 ถ้วยนั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะสำหรับไพ่ใบแรกใบนี้นะคะ บอกให้รู้ว่าชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมาเคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้นะคะ ในกรณีเช่นเดียวกันเนาะจากที่ดูและก็เห็นจากตัวไพ่ใบนี้นะคะ คือชาวราศีกุมหรือคู่รักของคุณในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่มีเหตุผลเจ้าแผนการหรือจะทำอะไรสักอย่างจะต้องมีการวางแผนในการใช้ชีวิตก่อนทุกๆครั้งนะ วางแผนว่าจะทำอะไรนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ จะเป็นคนค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตโดยบนพื้นฐานของเหตุและผลและการวางแผนจะไม่ชอบใช้ชีวิต without plan หรือว่าไม่มีการวางแผนอะไรเนี่ย จะไม่ชอบนะ อาจจะเป็นเจ้าชาวราศีกุมเอง หรืออาจจะเป็นตัวของแฟนของชาวราศีกุมเองก็ได้เช่นเดียวกันนะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีกุมอยู่นะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีกุมนั้นชอบที่จะขอพรนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางคนอาจจะไปบนบานศาลกล่าวไว้นะคะ ไพ่ใบนี้แสดงขึ้นมานั่นหมายความว่าในอดีตคุณอาจจะไปเคยบนหรืออาจจะไปเคยขอพรที่ตรงไหนเอาไว้นะคะ ก็ขอให้ไปแก้บนนะคะ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดังที่คุณนั้นได้ขอพรหรือได้ไปเขาเรียกว่าอะไรบนบานเอาไว้นะคะ ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่8ดาบ สำหรับไพ่ใบนี้นะถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีกุมไปแล้วก็ตามคุณมีความอึดอัดใจเรื่องบางเรื่องชาวราศีกุมเก็บเอาไว้กับตัวเองนะ บางทีมันไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้มันอึดอัดใจมากๆนะคะถ้ากลัวพูดไปแล้วอาจจะกลัว คนอื่นนั้นเสียความรู้สึกอาจจะกลัวคนอื่นนั้นไม่สบายใจจึงเก็บกดแล้วก็เก็บความไม่สบายใจนั้นเอาไว้กับตัวเองนะคะทำให้ชาวราศีกุมหลายครั้งในชีวิตในช่วงอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเป็นคนเก็บกดหรือมีอะไรไม่ค่อยที่จะระบาย หรือว่าไม่ค่อยที่จะให้คนอื่นได้รับรู้ถึงความรู้สึกเก็บกดของตัวเองหรือความไม่สบายใจของตัวเองนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องในครอบครัวชาวราศีกุมนั้นมีความอดทนมากๆนะคะทำได้เพื่อคนในครอบครัวนะคะยังไงคนในครอบครัวก็ควรที่จะเห็นใจชาวราศีกุมด้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัวอย่าเอาเปรียบเขามากนักนะคะนะก็จะเป็นประมาณนี้และในเรื่องของ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนี่ชาวราศีกุมค่อนข้างที่จะทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นด้วยในช่วงอดีตที่ผ่านมาบางคนให้เพื่อนหยิบยืมเงินให้ญาติพี่น้องให้ใครนั่นนี่นั่นก็ยังไม่ได้คืนจนถึงตอนนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของเอกสารสัญญาบางคนก็มีความยุ่งยาก อยู่พอสมควรถ้าใครทำเอกสารสัญญาหรือไปค้ำประกันนั่นนี่นู่นนั่นนะคะอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวคุณเองแต่ไม่เป็นไรแหละมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะความรักของชาวราศีกุมนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ก็รู้สึกว่าเวลาที่มีความรักคุณชอบที่จะเก็บกดและก็กดดันความรู้สึกของตัวเอง นะคะความรักควรที่จะดำเนินไปอย่างสบายๆหรือบางทีนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์เลือกที่จะ ปิดหูปิดตาตัวเองนะคะเลือกที่จะรับฟังหรือรับรู้ในสิ่งที่ตัวเองสบายใจมากกว่าก็มีแบบนี้เช่นเดียวกัน และไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นนะคะ มีหลายๆครั้งที่คุณได้เจอกับคนดีๆหรือโอกาสดีๆหรือบางคนอาจจะมาแนะนำคนนั้นคนนี้ให้คุณรู้จักนะคะถ้าคุณยังคงโสดอยู่หรืออะไรประมาณนี้นะอาจจะเป็นญาติพี่น้องอาจจะเป็นเพื่อนนั่นนี่นู่นนั่นคอยแนะนำคนดีๆคอยแนะนำสิ่งดีๆโอกาสดีๆที่จะได้เจอกับคนนั้นคนนี้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะ แต่อาจารย์คิดว่าคุณนั้นโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากๆนะชาวราศีกุมจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะความมั่นคง รองลงมาค่อยเป็นในเรื่องของความรัก นะคะ นะเพราะว่าชาวราศีกุมอยากจะเห็นตัวเองนั้นมีความมั่นคงและมีหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จก่อนอะไรประมาณนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สองไม้นั่นเองนะ ไพ่ใบนี้ชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมาบางคนนะเข้าเว็บเดทนะบางคนอาจจะมีการอยากไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างแดนจังเลยอยากจะมีสามีหรืออยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินั่นนี่นู่นนั่นสำหรับไพ่ใบนี้มีหลายคนนะคะที่กำลังออกเดทหรือกำลังคบหาหรือกำลังคุยอยู่กับคนที่แบบต่างประเทศต่างแดนต่างถิ่นต่างแดนกันก็ได้เช่นเดียวกันนะส่วนมากจะเป็นการติดต่อสื่อสารทางโลกออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่ นะคะแล้วก็มีคนที่อยู่ในใจอะประมาณ2คนนะที่แบบว่า กำลังเลือกอยู่หรือว่าชั่งใจอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นไพ่5ถ้วยนะคะไพ่5ถ้วยเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะใครๆก็ไม่อยากจับได้ไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะเป็น5ถ้วย5ไม้5เหรียญหรืออะไรเนี่ยนะคะ ไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นคนที่รู้สึกเสียดายเสียใจเสียความรู้สึกกับสิ่งที่มันจบลงอาจจะเป็นความรักที่มันจบลงแบบงงๆหรือมันเป็นความรักที่จบลงแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะหรือจบลงไปแล้วก็อาจจะมารู้ตัวช้าเกินไปว่า เราเสียคนดีๆไปนะคะในวันที่เรามีเขาอยู่แล้วไม่เคยดูแลไม่เคยเอาใจใส่เขาเลยเราปล่อยปละละเลยความรู้สึกของเขามาเป็นเวลานานอะไรก็ว่ากันไปนะคะทำให้วันนี้นะคะจึงได้มาอยู่คนเดียวแล้วก็นั่งเศร้าแล้วก็นั่งคิดทบทวนว่า เสียดายเสียใจนะคะวันเวลาหรือความรักหรือคนดีๆที่เคยมีอยู่ในชีวิตอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรืออาจจะเป็นคู่รัก ที่เคยเลิกลากันไปแล้วของชาวราศีกุมที่รู้สึกแบบนี้อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะบางคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะอยู่ไกลกันต่างจังหวัดต่างประเทศกันก็มีนะคะ โอเคไพ่ในอดีตชาวราศีกุมนะคะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภ ราศีธาตุลมราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีกุมกันเลยนะคะ ไพ่ในปัจจุบันนะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบัน 8 ดาบขึ้นอีกแล้วนะ The Emperor The Hangman 6 ดาบและก็ต่อมาด้วย 7 ไม้นั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในปัจจุบันนะคะ ไพ่ใบนี้ยังคงขึ้นอยู่ในอดีตก็ยังจับได้ไพ่8ดาบนั่นหมายความว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีกุมเลยก็แล้วกันนะคะ ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามไม่ควรที่จะไว้ใจใครหรือไม่ควรที่จะเอ็นดูใครหรือทำอะไรยังไงมากจนเกินไปเพราะว่าคุณ นะคะจะทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ด้วย นะคะบางทีเอ็นดูเขาเอ็นเราก็อาจจะขาดได้เช่นเดียวกันนะคะมีเรื่องเก็บกดอยู่ภายในใจหรือบางทีมีเรื่องอยู่ภายในใจที่ไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าอธิบายให้ใครต่อใครนั้นเข้าใจความรู้สึกของคุณได้ คุณก็แค่ต้องการใครสักคนหนึ่งเข้าใจความรู้สึก ของคุณก็เท่านั้นเองนะคะนี่คือความ รู้สึกของชาวราศีกุมหลายๆคนเลยที่อยากให้คนรอบข้างอยากให้พ่อแม่อยากให้คนในครอบครัวอยากให้เพื่อนนะคะอยากให้คนรักนั้นเข้าใจความรู้สึก ของเขานะคะผ่านการกระทำของเขานะคะบางทีเขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้อะไรให้สังเกตอาการของเขาก็แล้วกันนะคะ นะบางทีถ้าในเรื่องของเอกสารสัญญาถ้าคุณไม่แน่ใจนะคะไม่ควรที่จะทำ มันจะนำความลำบากแล้วก็ความเดือดร้อนปัญหาจุกจิกนั่นนี่นู่นนั่นเข้ามาในชีวิตของคุณโดยไม่หยุดหย่อนนะคะนะหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกันหรือทำเอกสารสัญญาอะไรก็ตามควรจะอ่านให้ดีถ้ารู้สึกไม่ยุติธรรมไม่แฟร์ไม่จำเป็นต้องทำนะคะ นะ ในเรื่องของความรักอาจารย์ก็รู้สึกว่าบางทีนะมีการจำใจจำยอมทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำบางทีสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คนรักของเราชอบแต่เราไม่ชอบ เราก็จำเป็นจะต้องจำใจที่จะต้องไปจำใจที่จะต้องทำอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือการยกตัวอย่างเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือไพ่ใบนี้ก็เห็นได้ชัดอีกนะว่าชาวราศีกุมผู้หญิงนั้นนะคะกำลังคบหาหรือเคยคบหากับคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะแถมเขามีความเป็นผู้ใหญ่นะคะมีความน่าเกรงขามนะคะ คนคนนี้นะเขาอาจจะเริ่มต้นจาก เขาไม่มีอะไรเลย แล้วเขาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะด้วยตัวของเขาเองนะคือเขามี passion ในการใช้ชีวิตของเขาพอสมควรนะคนคนนี้เป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ นะคะที่อายุมากกว่าผู้หญิงชาวราศีกุม นะคะ นะแล้วเขามีความเป็นผู้ใหญ่บางทีก็อาจจะจู้จี้จุกจิกหรือจัดการนั่นนี่นั่นในชีวิตของคุณไปบ้างยังไงคุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วยความที่มีภาวะความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะหรือถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติก็มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีหน้าที่การงานที่น่าเกรงขาม นะคะมีอะไรบ้างล่ะเป็นตำรวจนะคะทหารยศใหญ่ ผู้มีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจ อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะผู้ชายชาวราศีกุมก็ประมาณว่า คุณนะคะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอยู่ในตัวเองนะคะทำจนประสบความสำเร็จจนมีทุกวันนี้ด้วยตัวของคุณเองนะคะคุณมีความภาคภูมิใจและมี passion ในการใช้ชีวิตในการทำงานของคุณณจุดนี้มากๆการที่จะคบหาดูใจกับใครส่วนใหญ่ชาวราศีกุมผู้ชายนั้นจะคบหากับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ตรงกันข้ามกับผู้หญิงชาวราศีกุมเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hangman นะ ไพ่ใบนี้นะคะหมายความว่าจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนั้นเป็นคนที่เสียสละ เสียสละในที่นี้หมายความว่าอะไรอาจารย์บางคนชอบถามมาเยอะมากนะคะเสียสละนะคะไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะ ทำอะไรก็ตามนะคะจะเสียสละความรู้สึกของตัวเองที่เสียใจที่หม่นหมอง นะคะ ฮิปหรือว่าทำตัวเองให้มันแบบ สบายๆไม่เป็นไรเขาทำหรือว่าเขานอกใจอะไรก็ให้โอกาสให้กับภัยเข้าไป อะไรประมาณนี้นี่เป็นการเสียสละความรู้สึกของตัวเองเพื่อที่จะยังมีกันและกันหรือยังมีเขาอยู่ในชีวิตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะก็เป็นความสัมพันธ์แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเสียสละอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคนรักของชาวราศีกุมก็ได้เช่นเดียวกัน และในเรื่องของสุขภาพของผู้หญิงชาวราศีกุมอาจารย์ขอเตือนนิดนึงนะคะในการที่จะ ไปตรวจสุขภาพภายในของคุณนิดนึงนะคะอาจจะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเป็นเนื้องอกหรือจะเป็นซีสต์นะคะบางคนอาจจะมีโอกาสเป็นช็อกโกแลตซีสต์ก็ได้นะคะเนื่องจากว่าอาจจะมีการเวลาเป็นประจำเดือนจะปวดหรือเจ็บท้องมากๆก็มีโอกาสที่จะพบได้นะคะนะ มันหงุดหงิดทุกครั้งอะอะไรประมาณนี้นะคะก็ควรที่จะไปตรวจทุกๆปีนะคะแพปสเมียร์บ้างนะคะตรวจ เขาเรียกว่าอะไรหาซีสต์ตรวจหาเนื้องอกอะไรประมาณนี้ก็ดีนะคะและนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือก็ผู้ชายมีโอกาสที่จะเป็นโรคทางกรรมพันธุ์ นะคะอาจจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะที่ คนในครอบครัวของเราเคยเป็นอะไรอย่างนี้นะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่6ดาบ ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วเหมือนลงเรือลำเดียวกันปัญหาค่อนข้างที่จะมีอยู่นะคะปัญหาภายในครอบครัวปัญหา ภายใน เรื่องของสามีภรรยาเรื่องของลูกเรื่องของอะไรต่างๆนานานะมันคือปัญหาในครอบครัวของคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะยังไงนะคิดซะว่าลงเรือลำเดียวกันแล้วยังไงก็จะต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันก็จะดีที่สุดนะคะ นะถึงแม้ตอนต้นนะคะการใช้ชีวิตการเริ่มต้นชีวิตคู่หรืออะไรเงี้ยมันจะยุ่งยากหรือมันจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ควรที่จะ อยู่ด้วยกันร่วมหัวจมท้ายกันไปนะบางคนก็ได้ไปได้ดีหรือย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือต่างแดนต่างประเทศก็มีเช่นเดียวกันนะไม่ค่อยจะได้อยู่ใกล้บ้านเกิดเมืองนอนสักเท่าใดนะจะไปได้ดีต่างถิ่นต่างแดนนั่นเองนะนี่ก็คือดวงของชาวราศีกุม ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่7ไม้ไพ่ใบนี้นะคะจากที่ดูจากตัวไพ่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนั้นจะเป็นคนที่มีความอดทน นะคะแล้วก็อดทนเพื่อครอบครัวหรือเพื่อลูกนะคะอันนี้สำหรับคนที่แต่งงานครอบครัวแล้วนะอาจจะทนทำทุกอย่างเพื่อลูกทำงานหนัก นะคะหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อครอบครัวนะคะบางทีก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขานอกใจก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีคนอื่นแต่ก็ทนอยู่นะคะกอดทะเบียนสมรสอยู่ก็ทนอยากจะให้ลูกนั้นมีครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรก็ว่ากันไปนะคะ และสำหรับคนที่คบกับใครอยู่ก็ตามในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วก็คิดมาก จิตตกวิตกกังวลอยู่เสมอ นะคะนะ เขาออกไปบ้านแล้วก็กลับมาบ้านดึกนั่นนี่นู่นนั่นนะแค่นี้ก็คิดมากแล้วนะเริ่มคิดมากแล้วอะไรประมาณนี้ อารมณ์ค่อนข้างเซนซิทีฟอ่อนไหวอยู่พอสมควรนะคะ นะโอเคนี่ก็คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีกุมนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมษนะราศีธาตุไฟด้วย ต่อมานะคะจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ให้กับชาวราศี กุมนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะ King of Swords 7ถ้วย 6ไม้ 9ไม้ และต่อมาด้วย 8 ไม้นั่นเองนะคะ โอเคอาจารย์รู้สึกว่าได้ไพ่ไม้ค่อนข้างเยอะนะ ในเรื่องการทำงานคือชาวราศีกุม ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะโฟกัสในเรื่องการทำงานมากๆนะคะ โอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลย King of Swords ไพ่ใบนี้สำหรับผู้หญิงชาวราศีกุมนะคะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณและแถมเขาเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์กับความรักมากๆหรือจริงจังกับชีวิต ค่อนข้างมากนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่หน้าเวลานิ่งๆเนี่ยจะดูดุ นิดนึงนะคะ แต่ในหน้าที่การงานของเขาส่วนมากจะเป็นหน้าที่การงานระดับอาจจะเป็นระดับหัวหน้าหรือเป็นคนที่สามารถมีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจในการทำงาน ในส่วนของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีกุม ประมาณว่าถ้าคุณมีความรักนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ผู้ชายชาวราศีกุมจะเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์มากๆบางทีอาจจะจริงจังมากจนเกินไปหรือใส่ใจมากจนเกินไปทำให้คนรักนะรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกไม่ได้รีแลกซ์ไม่ได้แบบ สบายๆในการคบหาดูใจ กันก็ได้นะคะยังไงก็ปล่อยสบายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายก็ได้เนาะ บางทีนะคุณอาจจะชอบที่จะข่มแฟนหรือว่าชอบที่จะออกคำสั่งชอบที่จะควบคุมแฟนนั่นนี่นู่นนั่นอันนี้ก็ถ้าเลิกได้ก็ควรเลิกนะผู้ชายชาวราศีกุมนะคะสร้างความอึดอัดใจให้กับแฟน ต่อมานะคะเป็นไพ่7ถ้วยนะชาวราศีกุมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือก็ผู้ชายนะเป็นคนที่โลกความฝันของคุณนั้นสวยหรูมากๆจะทำอะไรก็ตามจะเป็นคนที่ชอบวางแผนในการใช้ชีวิต ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบไปวันๆหรือว่าใช้ชีวิตโดยไม่มีเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่ชาวราศีกุมแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะใช้ชีวิตตามสิ่งที่คุณฝัน และจะทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นจริง อันนี้คือแบบ สุดยอดมากสำหรับชาวราศีกุมนะคะ อันดับแรกเลยชาวราศีกุมจะมีความฝันสมมุติว่าคุณฝันอยากจะมีบ้านสวยๆสักหลังหนึ่งนะคะคุณออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วแหละในความฝันในจินตนาการของคุณและวันหนึ่งถ้าคุณมีเงินสักก้อนหนึ่งหรือพร้อมแล้ว คุณจะทำบ้านหลังนั้นให้มันเป็นความจริงขึ้นมา แบบนี้นะคะก็คือแบบจะทำอะไรก็ตามมีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าไม่ได้ใช้ชีวิตไปวันๆนั่นเองนะคะคือเรียกง่ายๆไม่ได้ใช้ชีวิตไร้สาระนะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะเวลาที่คุณมีความรักก็มักที่จะจินตนาการไปก่อน นะคะแล้วคบกับเขาจะพาเขาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่นะคะวันเกิดปีนี้จะซื้ออันนั้นอันนี้มีการเก็บเงินจะทำเซอร์ไพรส์เขานั่นนี่นู่นนั่นมีการวางแผนเอาไว้เรียบร้อยนะคะ และอาจารย์ก็รู้สึกว่ามีใครสักคนหนึ่งนะคะแอบมองแอบปลื้มนะคะหรือแอบรักชาวราศีกุมอยู่ นะคะเขาเห็นว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มีความน่าทึ่งอยู่ในตัวเองแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองเป็นตัวของตัวเองสูง นะคะเขาก็คิดจินตนาการไปไกลแล้วแหละถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกับคุณหรือจีบคุณติดนะก็จะ พาคุณไปเที่ยวที่นั่นที่นี่นะจะซื้อของขวัญนั่นนี่นู่นนั่นให้อะไรเงี้ยค่อนข้างเป็นคนเพ้อฝันแล้วก็จินตนาการนี่คือโลกของคนที่แอบรักแอบชอบคนอื่นนั่นเองนะคะชาวราศีกุมยังไงก็ลองสังเกตดูว่ามีคนแบบนี้อยู่ข้างๆรอบๆหรือไม่นะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่6ไม้ สำหรับไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่อาจจะรับราชการหรือทำงานเกี่ยวกับรับราชการนะคะหรือทำงานเกี่ยวกับ มีคนรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้เช่นเดียวกันในการทำงานนะอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรืออาจจะเป็นคู่รักของคุณก็ได้ในกรณีนี้นั่นเองนะคะหรือบางคนอาจจะมีการจบการศึกษาใหม่ได้ทำงานใหม่ นะคะก็ได้เช่นเดียวกันมีเรื่องน่ายินดีในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมอย่างแน่นอนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่9ไม้ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ บางคนเนี่ยทนทำงานเดิมๆหรือทำสิ่งเก่าๆนะคะไม่ยอมเปลี่ยนก็เพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเปลี่ยนแล้วกลัวจะตกงานหรือกลัวไม่มีงานทำอะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบนั้นและในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันค่ะก็ไม่อยากเปลี่ยนบ่อยๆหรือไม่อยากเปลี่ยนแฟนหรือไม่อยากเปลี่ยนคนรักบ่อยๆเช่นเดียวกัน จึงจำใจทนจึงจำใจทะเลาะกันกี่ครั้งเลิกกันกี่ครั้งก็กลับมาคบกันนั่นนี่นู่นนั่นนะก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในเรื่องของทั้งดีและก็ไม่ดีร่วมกันกับคนรักหรือคู่รักมาเป็นเวลานาน นะคะก็ไม่อยากเปลี่ยนบ่อยๆนะคะเจ็บ ความรู้สึกหรือว่า เสียใจกี่ครั้งก็ยังคบคนนี้อยู่ก็มีแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะบางคน ต่อมานะคะสำหรับไพ่8ไม้ ไพ่ใบนี้นะคะก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นบางทีคุณคิดว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นแบบนี้แน่นอน แต่ มันเกิดขึ้นแบบว่ากระทันหันและไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะยังไงก็ขอให้รับมือกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้มากที่สุดในเรื่องความรักเช่นเดียวกัน นะคะความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟอาจารย์จะขอสรุปไพ่เลยนะคะ หนึ่งไม้หนึ่งเหรียญและก็ต่อมาด้วย The Fool นะคะสำหรับไพ่หนึ่งไม้โอกาสดีๆในชีวิตของคุณในตอนนี้ที่คุณอยากจะได้รับมากที่สุดคือโอกาสในการทำงานหรือโอกาสในทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นะคะไม่ใช่โฟกัสในเรื่องของความรักนะชาวราศีกุมโฟกัสในเรื่องของการทำงานโฟกัสในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองชอบ อยากมีงานอยากจะมีโอกาสดีๆในชีวิต นะคะมาเป็นอันดับหนึ่งก็เท่านั้นเองนะคะแล้วต่อมาก็คือเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อน มาเป็นก้อนเลยนะเงินก้อนนี้นะคะจะได้รับจากคนที่คุณรักนะคะหรือได้รับจาก การที่โชคดีเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะอาจจะมีโอกาสได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนรักนะคะอาจจะเป็นเพชรก็จะเป็นเพชรแท้ทองก็จะเป็นทองแท้นะคะ The Fool นะชาวราศีกุมมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศต่างแดนนะคะอาจจะไปเที่ยวหรืออาจจะไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือคนรักที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและคุณเป็นคนชิลๆนะแล้วก็ไม่ชอบให้แฟนมาบังคับไม่ชอบอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์หรือบังคับของใครทั้งนั้นนะนี่ก็สายชิลอะราศีกุมจะเป็นประมาณนี้นะ โอเคก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ